สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกแห้งครับมื้อนี้ บ่ได้ยินเสียง บ่าวหญ้อเพิ่นมาหาแม่จันลาเนาะบ่ได้ นึ่งข้าวอยู่ บ่ได้นึ่งข้าวอยู่เลยบ่ได้ไปเนาะ นี่พ่อเด่นก็สิไปหาเราเนาะพี่น้องเนาะครับฝนตกเพิ่งเซาพี่น้องเพิ่งหยุด พ่อเด่นเลยอาบน้ำอาบท่า เออก็สิไป เบิ่งเพิ่น เอ้าสิเมียแล้วบ่
ครับ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับเลยครับ
ฝนฝน ฝนหยุดแล้วเนาะฝนหยุดฝนเลยสิกลับ
ยาก แม่นแหละ
ช่วงหนึ่งฝน
บ่ค่อยได้มีเวลาก็เลยว่าสิมาขอตัวเพื่อนวันเสาร์
เออเออ
ครับ
ฝนตกแห้งฟ้าเหลี่ยมพอเด่นบ่อยากออกมา
เออย่าน
เออ
อันนี้ก็คือมิดหน้ามิดหลัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อัน
สวัสดีค่ะ
เปิดโหมดเครื่องบินเอาผมกันเลย
เออ
ฟ้าฮ้องกันเลย
กำลังอัน กำลังฝนกำลังเศร้าเตียเลยสิถือโอกาสเมีย
เนี่ย ท่านแรกก็ว่าสิบ่ได้มาแล้วเหรอผมบอกเพื่อนกันนะว่า
อืม สาวมะนาวกับสาวมะนาวกับบ่าวหญ้อนะพี่น้อง
ช่วงนี้ก็ยากครับ
เพิ่นมาหา เพิ่นมาหาคุณยายมื้อวันเสาร์บ่
เมื่อวันศุกร์เมื่อ
มือ
โอ้
วันเสาร์
โอ้มื้อฮื้อจังสิมาเอาเพิ่น
ครับ เพราะว่าบอกให้เพื่อนไปเลย ให้เพื่อนขี่รถประจำตัวออกไปเลย
เออ
ไปพุ้นครับ
ขี่รถตามตามตำแหน่งเราเนี่ย
รถประจำตำแหน่งไปเลย
ตามตำแหน่งเราตามเรา
เพราะว่า ช่วงนี้ฮะบ่ค่อยได้มีเวลามาแล้วครับนอกจากเสาร์อาทิตย์ได้มื้อเดียว
เออ ว่า
เพราะว่าวัน วันวันอาทิตย์นี่จะไปไปเข้าสกล อาทิตย์หน้ากัน ไปอุดร
อ๋อ
ครับกัน นั่นนี่แหละครับ
เอองานหลายนะ
ยากงานหลาย
งานหลายอ่ะ
ว่ามื้อนี้ก็ว่า โอ้สิมาดีหรือบ่มาดีเพราะว่าฟ้ากับฮ้องอะนะครับก็เลยว่า
เออ
มาก่อน โอเคกลับมาเลยได้ครับ
เออมามาฮอดครับผมสวัสดีครับมาฮอดพอดี
ไอ้คิวอะไร
มาฮอดพอดีฝนก็ตก
แม่
<laughs> ไปเดินทางปลอดภัยครับเออไป เออพอดีฝนก็เมียแล้วเนาะพี่น้องฝนก็สร้างแน่แล้วบางหนึ่งฝนตกแห้ง
เอ
เออ
อย่าน
เออ คุณแม่ได้หยังเพิ่นเอาหยังมาฝาก
ก็เอาข้าวเกรียบมะกล้วยแล้วแล้วก็ข้าวต้ม
เออ
บ่เล่นเอามากล้วยแล้ว
มาเอามะกล้วยไปนั่น
กล้วยหยัง เออ <laughs> คิวเหยียบหมา ตื่นหมาแล้วบัด
นี่แม่ลูก
ไปเข้าไปคิว
เอามานี่แม่
บ้านคือสะอาดแต่ยาย
ฮะ
คือสะอาดเรียบร้อยแท้บ้านนั่นนะ
เออข้างมันลมบ่ดูเข้ามาไปปิดไอ้แม่บักโคตรบักกิน
เออ โอ้เพิ่นสิบ่
ไปเข้าทางพุ้นมันจะเข้าไปอยู่ทางพุ้นเข้ามาบักแคนต้าแล้ว
โอ้ไป คันบ่อยากมันเข้าก็ตีไม้รัดนี่ให้มันไปเข้าทางพุ่น
มานี่ต้า
พุ่นก็ตีไม้รัดไว้คนย่างข้ามเอาแต่ว่าคันข้าม
บ่ลมทู่มาแต่ทางนี้นะเปีย
พี่น้องเบิ่งมาเขาเป็นตาอุ่นบ่เป็นตาจู้ใจบ่ เออ กล้วยอะไร
กล้วยหอม
กล้วยหอม
กล้วยหอมเพิ่นเอามาฝากบ่
เออ
โอ้บ่าวหญ้อเอามาฝากเพิ่นเนาะ
มาแม่มากินแม่ลูกแม่ที่เอาข้าวต้มมานี่
เออ เขียว เป็นพี่คิวเก็บแขวเด้นี่
เออมันเจ็บแค่
โอ้ได้นาฬิกาใหม่บ่น่ะ
นั่นครับ
ไผซื้อนาฬิกาให้
นี่เด็กคนเอาข้าว
ประเด็น
โอ้ขอบคุณครับผมพี่น้อง
เกรียบ นี่เด็กข้าวเกรียบคนเอามา
น้องตั้งเพิ่นเอากล้วยให้เนาะ
ที่เอาไปขี่อยู่บน
บ่บ่ ผมบ่ได้ดังไฟ ผมมัน
เดี๋ยวจีแล้วจะไปกิน
ผมหนึ่งเขาอันเตาแก๊ส
มาแม่แม่จะเอาข้าวให้กินให้ไหม
เอิ้นผู้ใด
คิวมันกินได้กินยาไป
เอิ้นอีคิว ถอดหมวกดู
ยาก็เอามา
บ่เห็นความรอ
ตูมันร้อนใส่
มันมันเจ็บแขวมันกินข้าวกี้มื้อเช้านี่
โอ้
ข้างอ้อยๆอยู่มื้อเช้านี่
ว่าจะ
คิวเจ็บแขวบ่กินข้าวขี้เห็นแตะว่างข้าวกี้ปั๊บแล้วมันเจ็บแขวงุมแขวอยู่นะ
เจ้ามันกินของแกงก็ได้
เอ้ยกินของแข็งบ่ได้คิว เห็นแต่งุมอยู่นี่แหละตั้ง เช้านี่กินข้าวกี้เขาแล้ววันนี้ได้ว่างข้าวกี้ก่อนที่เอาไปนั่น อัน
เอากินข้าวต้มนี่ลูก
วันนี้ซื้อนมเล็กแต่ซอยเห็นกินบ่ได้คมทุบทิ่ม กินบ่ได้ก็ท่มทิ่มเอ้า
มันเจ็บ
พวกนี้มันเป็นหยังวะ เลยสังเกตว่าฮะ
ก็มันฮ้อนในก็มันฮ้อนใน
เลยสังเกตเบิ่ง
อัน
แขวมันนี่มีเลือดซิบๆออกเพราะแหยงมันน่ะ
โอ้
ก็เลยคิดว่ามันเจ็บแขว
กินแล้วใคร
ก็เลยคิด
มาแม่มาแม่มากินแม่นี่
ก็เลยคิดว่ามันเจ็บแขวมัน
เดี๋ยวแม่จะเอายาให้นะ
วันนี้ วันนี้มันเจ็บแขวอีหลีวันนี้ไปนอนอยู่เปรก็ข้างว่าไอ้ว่าไอ้คิวมันเป็นหยังเศร้าแล้วเศร้าแล้วมันย้านผมด่ามัน
เออ เออ มาไว้ไว้
มันจะถามว่าเป็นอิหยังอะนะ
มื้อเช้านี่เอาข้าวจี้ให้มื้อเช้านี่
เตี้ย มันบ่หุ่งออกไฟหันเสียบ
มันบอกว่าเจ๊เขียว
เออแสดงว่ามันงุ่มสิแสดงว่ามันเจ็บแขว
ไฟดู เสียบไฟ
มันบังเสาเนาะมันเลยบ่ไปเนาะ
อืมมันบังเสา
มันต้องใส่ลายขวางเนี่ย ต้องใส่ลายขวางไฟ
มันดูเจ็บ
อันนี้มัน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 หุงไปพี่ มันบ่หุงไปพี่ ฝนตกพี่น้องฟ้าเหลี่ยมพอเด่นเลยบ่กล้าออกมาถ่ายเพิ่น พอเด่นก็ย้านฟ้าเนาะ
นะอันนี้ขึ้นมา
ได้ซ้อมสองสามรอบได้ไฟนี่เลย
ใครอยู่ตัวซ่อมเป็นอยู่
ขึ้นมา
มันอันนั้นหลอดน้อยมันเป็นสิละ หลอดน้อยเที่ยว
มาที่กินอะไร
เที่ยวติดเดี๋ยวบ่ติดอยู่โรงงานคือกัน
กินบ่ได้อันนี้ก็กินอันนี้ต้องเอาน้ำใส่
หลอดซุมนี้เนาะ
บ่ นอนเอาไฟลงใจแนวแนวจับมันทั้งสองอันนะทั้งซ้ายทั้งขวา
อืม
มานี่เข้ามาเข้ามา
ตัวจับมันนี่นะ
เข้ามาให้ไหม
มันนั่นหลุดออกมา
บริษัท บริษัทมันรุดเจ้าเขาว่าซ่อมเขาถิ่มเลยเขาเฮ็ดบ่เป็น
เข้ามาดิเข้ามา
ไปไปกินข้าวต้ม
แม่จะเอาข้าวต้มให้
ฝนก็มาอีกแล้วเสียงฝนมาอีกแล้ว
เข้ามาเอาลงไปอ่ะนะ
บ่ เพิ่นกินข้าวกี้สองมื้อบัดนี้บ่กี้ข้าวกี้กินดอกบ่ให้เห็นเลยบัดนี้เด้อเจ็บแขวรู้จักว่ากินข้าวกี้เจ็บแขวแล้ว
อะไรมันเป็นโลด
มันเป็นมันเป็น
แม่ยังบัน
มันเป็นคือกันกับเจ้าล่ะยาย
มันปวดหัวแหละ
เออมันปวดแขวแล้วมันขึ้นใส่หัวมันนั่นน่ะ
ถ้า ตีขึ้นหัวโลดแล้ว
เออมันปวดแขวผมสังเกตมันมื้อเช้านี่แล้ว
อวยเข้ามาอวยเข้ามา กินได้กินยามันคือลูกหนูไข่พร้อมเลย
เออปวดแขวปวดแขว
อืม
อ่ะมันเห็นบ่มันเบิ่งแต่ว่าเอียงคอมันนี่เจ็บ
อืม
กินข้าวกี้มื้อเช้านี่ วันนี้อย่าให้อย่าให้มันเห็นนะข้าวกี้เสียงเลย กินบ่ได้แขวบ่ดีคือกันกับยายครับ
กินบ่ได้อีก
เออ
เอาซื้อกินกินให้เบิดได้ได้ขยาย
เออได้กินข้าวต้ม
ซื้อข้าวต้มมาให้
ซื้อมาให้แม่จะล่างแหละ
เออ
อืม
แต่มันนี้เจ๊แก้ว
เออ
เข้าไป
ว่ามันจะกินบ่
อืมเอากิน
ซื้อไปมื้อนั้นก็บ่กิน
กินข้าวก่อนมันสิเจ็บท้องกันกินยาก่อนเข้าหา
กินกินข้าวแล้วไปกินยา
กูได้เบิ่งไข่
กินข้าวแล้วไปกินยา
อืม
ยาไม่ได้เลี้ยงเจ้าหมดไปแม่
ยัง
เออนั่นล่ะมันถือยานั่น
นี่ดิ
หักแค่ครึ่งเดียวก็มีจัดละ
อันอีนางนะก็เอามาให้เมียบักโทนเอามาให้อีก
อืม คิวมันกินถือ
ยาอย่างคนเอามาให้บ่
ยาแก้ปวดแก้วหั่นล่ะ หมอให้เป็นกระสี
ไป ยาหยังก่อน
ยาความดันนี่เลย
อืมใช้ยาแก้ปวดเม็ดเหลือง
กินให้กิน
ไปให้มันกินน้ำขึ้น ใส่มันข้าง
ให้
คิว มันบ่ได้กินยามันข้าง
อ้างเลย
ประเด็น
ฮะ อิหยัง ก็ใส่สะโครก
ครับอ่ะ
เอามาหยัง
ประเด็นมีอยู่บ่
มีอยู่อันตัวนี้บ่ได้ใส่สะโครกบ่
อ่ะผมยังบ่ได้เฮ็ด
บ่อยู่เรือนนี่แม่ใส่หยัง
อันใส่หยัง
โอ้ คือบ่ใส่
<laughs> อ่ะผมยังบ่ได้เฮ็ดเพิ่งเอามาเมื่อวานนี่แหละ
เออผู้ใดเอามาให้
อัน
เอา
อ้าว
เออ
เพื่อนบอกให้ขายสีเถอะ
โอ้
ครับอันนี้
โอ้ผู้เพิ่นบอกว่าขายสีให้นี่สีหยังแน่นี่
นี่นะ
สีเคลือบเหล็ก
มีสี เล็ก
กันฉีดสนิม
กับสีอันผ้าอันนั้นอัน
หลาย
สีทาสีทาเหล็กอย่างเดียวว่ะ
นี้น้อย
บ่
นะ
ก็คือว่า
นะครับ
สีท่าหน้าต่างน้ำนะ
โอ้ สิได้ใส่บ่ซุมื้อมีแต่เหล็กขาวล่ะ เคี่ยวกินโด้กินได้อยู่บ่ กินอันนั้นไหมกินข้าวต้ม
กินได้กินได้ได้กินข้าวได้ลูก
กินข้าวต้มแล้วก็จะได้กินยา
ได้กินยาพร้อม มีกิน ไป
เตือนตนคนได้ว่าเนี่ยเกี่ยวเกี่ยว
มันสิเจ็บคอบอกเอาเพิ่นนอนเพิ่นสินอนเบ็ดจังสินะ
โอ้เกี่ยวแขว เออเพิ่นว่ากินเห็นบ่
ว่ายกินยาบ่ได้เด้ กิน กินหลายๆคำแล้วได้กินยามันสิเจ็บท้องมันสิกัดท้องมัน เอามา
ซื้อนมมัน <coughs> มันบ่กิน ไปซื้อนมกับอันนั้นให้กินมื้อนี้ซื้อนมกับอัน กับขนมปังเขารู้จักว่ายำบ่ได้
เออต้องเอาขนมนิ่มๆมาด้วย
นมนิ่มๆกิน ปวดแขวแล้ว
เจ็บหัว
เออ
ปวดแขวเจ็บหัวนั่นบ่
<laughs> มื้อแลงมึงสินอนค้างนะ บ่ต้องอาบน้ำเด้อ นอนเลยบ่ต้องอาบน้ำมันสิเป็นหวัดเป็นไข้ เออ
อันปวดหัวน่ะ
เออ
ลูบหัวอยู่
มันเจ็บบ่คอ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังพ้อกับน้องตั้งคุณแม่ใหม่เด้อครับคิวใหม่สวัสดีครับ